โอ้ย อ้าย ไม่ชอบคนปืนเลยโอ้ยโอ้ยยิงทีก็ตันที สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมบอลไม่ใช่ Samurai Warrior อ่าสี่นะครับ DX เนื้อเรื่องคิกิของ นากามาสะนะครับ part ที่สาม การประลองที่คาเนกาวะ
長政様の巧みな外交により、
การเจรจาชาญฉลาดของเทิดนากามาสะทำให้ตระกูลทาเคดะอาซากุระและทหารรับจ้างซาก้า
武田、朝倉、雑賀衆などが信長を包囲する形が整った。
โอบล้อมทัพโนบุนากะไว้ โนบุนากะกำลังเคลื่อนทัพเข้าสู่แคว้นโอมิตั้งใจจะโจมตีจุดสำคัญของพันธมิตรซึ่งก็คือตัวท่านนากามาสะ
信長は包囲網の要である長政様を撃つべく、大軍を擁して近江に出張ってきている。
เราจะยกกองทัพออกไปสกัดมัน
我らはこれを迎え撃つ。
และใช้
そして
แรงกระแทกนั้นทะลวงไปจนถึงมิโนะ
余勢を買って美濃まで軍勢を進める。
เราสามารถบีบให้โนบุนากะอยู่ภายใต้กองทัพของเราและทาเคดะที่กำลังลุกมาทางตะวันตก
精進してきた武田軍と共に信長を攻撃できれば、天下は長政様のものだ。
แผ่นดินก็จะตกเป็นของท่าน
全てがうまくいけばの話だ。
นากามาสะแน่ ทั้งหมดนี้เป็นจริงก็ต่อเมื่อแผนดำเนินไปอย่างราบรื่นกระแสของยุค
時の流れはそう簡単に変えられない。
俺はそうは思わない。
สมัยไม่ได้เปลี่ยนแปลงง่ายเช่นนั้น ข้า
流れは変えられる。
มิอาจเห็นด้วย หากตราบใดที่เรายังมีท่านแผ่นดินก็ยังคงเปลี่ยนได้
あの方さえいれば。
長政の鋭い追撃は織田軍を追い詰めた。九死に一生を得た信長は京へと脱出する。長政はすぐに次なる手を打つ。朝倉、武田らと手を組み、信長包囲網を敷いたのである。信長は最大の敵となった長政を葬るべく、浅井領近江の姉川に大軍で攻め寄せた。長政は盟友朝倉義景と共に盤石の体制で迎え撃つ。英雄長政の夢がついに形になろうとしていた。近畿の将、姉川の戦い。
อืม อืมงั้นก็เล่นอาซามาสะ
皆のため
อาไซนากามาสะ
戦い続ける。
กับโทโดทาคาโทระ
長政様の御ために。
จัดไป ความฝันของการปกครอง
この決戦で天下の行く末が決まる。
ศึกนี้จะเป็นตัวชี้แผ่นดินของเรา
知略軍略を尽くし、
เราต้องทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง
兄上と相対する。
เพื่อต่อกรกับพี่ชายของข้า
それがしは気持ちの高ぶりを抑えられない。
ข้าแทบจะกั้นความตื่นเต้นเอาไว้ไม่อยู่
いや、すまぬ一。
ขออภัยด้วยอิจิ
そなたの心中を思いやらぬ
คำพูดเช่นนี้ไม่อาจจะต้อง
不適切な言葉だった。
ไม่อาจจะต่อความรู้สึกของเจ้า
いいえ、お気になさらずに、
ไม่ต้องกังวล
長政様。
ท่านนากามาสะ
覚悟はすでにできています。
ข้าเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง
それに、
ข้าเองก็รู้สึกตื่นเต้น
私もまた
ข้าชอบและตามความฝัน
楽しいのです。
ที่เราร่วมกันแบ่งปัน
長政様と共に夢を追うことが。
ท่านนากามาสะ
ほら、あそこで熱っぽく話している、
ดูสองคนนั้นสิ
あの二人のように。
ช่างพูดคุยกันด้วยใจอันร้อนแรง
ああ、
ใช่แล้ว
そうだな。
นั่นสินะ
そなたと
เจ้าพูดถูก
彼らの夢は、
แล้วทุกคนต่าง
それがしの夢でもある。
ก็มีความฝันเดียวกัน
天下を取ろう。
มาเถิด
そして、
มายึดครองแผ่นดินร่วมกัน
皆が幸せに暮らせる世を作ろう。
เราสร้างโลกที่ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
はい、長政様。
เจ้าค่ะ ท่านนากามาสะ อืม อาวุธ เรียบร้อย อืม ไอเทม อืม เรียบร้อย ไป อืม ด่านน้ำตก คลื่นไหลอีกอ่ะ อืม ทานตะวันกระดาษ <laughs> ทำไมดอกทานตะวันมันกลายเป็นสองดีไม่รู้
この決戦で
จัดไป อืม อืมอืมอืม
兄上と家康殿を破り
ฮ่า
天下を取る。織田の第一陣を突破し、兄上に迫れ。
อืม เข้ามา เออ
長政、
ลุก
うぬの覚悟を試そう。
อย่า
囲み、砕け。
อย่า เออ เอา สองร้อยตัวในสองนาที
兄上、
เออ ได้
やはりそれがしを狙う。
อืมอืมอืม อืม อืม เย้
すぐに打ち破ってみせる。
อืม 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 อืมอืมอืม
我が槍、我が真理、
เอาเข้ามา
抜けるものはない。
เข้ามา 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 อืม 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 อืมอืมอืม
本陣はもちろん、盟友
เอา
義景殿も一団で
อืมอืม อืมอืมอืมเนี่ย
この戦は負け気をつけ。
เรียบร้อย ก็ไม่ยากนี่ จ้วงเข้าไป อืม
突き進むのみ。
เอ้ย มันโดดหลบไปเลย
覚悟などとうの昔にできている。
ฮึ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 
責務を果たす。
โอเค ขอเล่นด้วยคนนะจ๊ะ ฮึโอ้ย เดี๋ยวมา
徳川
เคลียร์คนชูธงแป๊บ
盟友朝倉から崩しに来た。
อืม อืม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  เอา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  เออเออเออเอ้ย อ่ะฮะเอาเด้ อืม อันนี้ก็จบแล้วเอ้ย ร้อย อืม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  อืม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 เย่ เอา มามา จัดการไปแล้วโว้ย สำเร็จอย่างรวดเร็ว อืม
家康、
เย้ yes
帰り来た浅井軍を討つ。兵を貸せ。
ฮึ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 
はっ、
เรียบร้อยยกสี่นี้
かしこまりましたござる。いな。
อืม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  ขยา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  อืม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 เอ้ย
先頭の将を守らねば。
อะไร
徳川の包囲を打ち破れ。
อืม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  ผมกัน ไปช่วย เดี๋ยวเคลียร์ไอ้คนชูธงคนสุดท้ายนี่เอง หืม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 
また一つ。
เอาลุกขึ้นมาเรียบร้อยนี่นี่นี่เออ ยังไม่หมดไปจาก
朝倉攻めの手を緩めては
โอเค ไม่หมดก็ไม่หมด
信長公のお叱りを受けよ。直虎、お主が言ってくれる。
สะ ใหญ่ เออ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 
開門。
ไหนเอา อืม
貫き通す。
ระยะการโจมตีมันสั้นจัง
徳川を食い止めよう。
เออ เออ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  อืม เอาเด้ ใครโอ้ย เอาเลย
このまま行けば
อืม
勝てる。
突き進むのみ。
เข้ามาท่านหญิงอินะ ไปไหนแล้วเออ อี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  เออกำลังจัดการอยู่โอ้ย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  อี
突き進むのみ。
เอาไว้ เออสุดยอดอ้อยอ้อย อืมอ้อยอ้อย โอ้
本陣が陥落すれば全て終わる。
何としても守りきるのだ。
ยังไม่ทันโดนก็ร้องละโลกไว้ก่อน อยู่ไกลจัง ไปหน่อย
やはり本陣
โอ้ย โอ้
織田の流れを引き寄せようと必死。
ย อ้าย ไม่ชอบคนปืนเลย โอ้ย โอ้ย ยิงทีก็ตันที ปัดโธ่
突き進むのみ。敵将
อืม
討ち取ったり。
ช้าจัง เร็ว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  ต่อไป
来るんか
คุลุงกา
長政殿、お市様。
ข้าอยู่นี่
もうここまで来たら
ฮึ
腹くくるしかねえか。
ฮึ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 
確かに信長様は強引じゃ。
ฮึ มาเลย เดี๋ยวจะสลบผู้ปกครองประเทศ
はあまりにも無茶で無謀じゃ。
ให้ดู
包囲網はなり、
อืม
今信長を追い詰めている。
อย่า
無謀どころか
จ้า
理想的な展開だ。
อืมอืมอืมเอา
ここはそれがし
ร้อย
ああもう本当にどうなっても知らん。
ฮึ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 ฮ่า
敵将討ち取った。
เอา อืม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  โอ้ยโอ้ยอืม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 เอ้ย เฮ้อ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  เยี่ย
上に立つべき
เอาเข้ามา เออ
先の戦も
ออกมา
信長公すらのむ勢いや。
มิสอ่า
忠勝、
เออนั่นแหละ
浅井を止めてまいれ。
มาดิคานาคัตสึ
この忠勝にお任せあれ。
ฮึ อืมอืมอืม มาเร็วโทโด
任せておけ。
จะได้สู้กับนักรบที่เก่งที่สุดแล้ว ไหนวะอืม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  อืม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 
まともに戦ってはいけない。
โอ้โห ดูมันวิ่ง
ここは主
โอ้เมินกันเฉยงั้นกูไปเก็บ
家康殿を狙うべきだ。
เยยสึนะ อย่าเมินกันนะ เว้ย
突き進むのみ。
今ぞ
อ้า
朝倉は油断しておる。内側から切り崩し
โอ้เร็วจัด
吉影を討つのだ。
มาอืม
朝倉西陣
อะไรเล่าเพ่
制圧せり。
เอาเหวอเอาเหวอเอาเหวอ โอเค อืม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  มาฮอนดะทานาคัตสึ ต่อไปโว้ย เรียบร้อย
近くに徳川の
อืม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  ฮึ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  เตรียมตัวเฮีย สวย ไม่โดน อะไรเรา อืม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 
開けるとは愚かなり。進軍せよ。
ไม่เห็นจะได้เรื่อง
家康の首を取る
เอ้ย
開門。
อืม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  ต่อไปต่อไปก็โนบุนากะ ออกมาไหม
まさに天下無双の豪傑だ。
อืม
戦うのであれば
โอเค
相応の覚悟はいるぞ。
โอ้เพียบเลย เก็บไปแล้วขนาดนั้นนะก็สึก
あっぱれ。
ขึ้นมาช้านี่นา
素晴らしい武功だ。見事というしかない。
เพียบ เพียบอยู่กันเพียบเก็บ แต้มคิว เอาตัวทองมาใช้ อืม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  yeah
信長を
แฮ่
生かすぬるき戦
อืม
しまいとす。
หืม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 
かしこまりました。
หืม
信長様。我らは浅井本陣
มา อาเคจิมิซิเดะ อะไร ลงโอ้ย เอาเออเออไปไหนแล้ว อืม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 
朝倉本陣を攻略せん。
ฮือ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 ย่า เอ้ย โอ้ย อืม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 
ここまで来て影殿を失うわけにはいかぬ。
อืมอืมอืม
朝倉を狙う織田軍を撃て。
ใจเย็น เย็นไว้ โอ้ย ใครนักหนาเว้ย
任せよ。
ฮันโซ เอ้ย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 ไม่โดนอีกอะไรวะ เอ้ย อืม เออ โอเค ไปจัดการสิ อะไร
突き進むのみ。
เอา อืม
いざ
เดี๋ยวเวลาลุยแล้วอืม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 ไอ้ อืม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  อืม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 อ่า เอ้ย อืมอืม
さすがは兄上。徳川をおとりにしている間に
อืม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 
総兵を追い込む。戦も大勢。本陣で戦うことは避けたい。本陣内で敵を破り、
โอเค ทะลวง โดนสองตัว
一気に逆襲に転ぜる。
อ๋อ ฮออาเคจิ โอ้ย
浅井朝倉連合軍は未だ健在。
บังอาจใช้ม้ามาข่มขวัญข้างั้นเหรอ
兄上、
ฮือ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 
天下はもらいます。これで終わりだ。
เอ้ย ไปจัดการเลย
任せよ。
เอ้ยเดี๋ยวข้าเปิดทางให้ อืม อืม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 
こう、
โอเค
また一つ。
มาพี่เขยเอ๋ย เรามาตัดสินกันดีกว่า ฮึฮึฮึ
兄上、
อย่า
今こそ決着を。突き進むのみ。
長
เอาไว้
世から天下奪ってみよ。
มา
いざ。
ฮึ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 
とどまることは許さん。信長に背ききってみよ。
ฮึ เอา เอ้ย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 
それがしは今、兄上を超えませる。
ว้าเว้ย หมดเร็วจัง ลาก่อน
突き進むのみ。
さすがは長政様。
เอ้ ย
上に立つべきお人だ。
敵将、討ち取ったり。
กล่องทอง สำเร็จ
長政、背ききれ、最後まで。
อืมโอเคหายหาไม่เจออันหนึ่ง โอ้ แล้วเพิ่มอัพเยอะแยะ อืมอาวุธบาน ต้องขายบ้างแล้ว อืม โอเค อ่ะ อะไรอีกเฮ้ย ไอเทมเฉพาะตัวเหรอ จุดเริ่มต้นของจุดจบ ข่าวร้ายได้มาถึงค่ายอาไซทันทีหลังจากที่เขาได้รับชัยชนะเป็นข่าวที่หมายถึงจุดจบของพันธมิตรนากามาสะกับโนบุนากะ
申し上げます。
ข้ามีข่าวของพันธมิตรกองทัพทาเคดะ
武田が甲斐に撤退した模様。
ถอยทัพกลับไปยังไคแล้ว ว่าไงเนาะ
千載一遇
ช่างเป็นเวลาที่เหมาะแก่การโจมตีที่สุดแล้วแท้ๆนะ
兄上は兵を休み、盛り返してくるだろう。
พี่ชายของข้าของพักทัพ
天の時、
แล้วก็โต้กลับอย่างหนักแน่น
地の利、人の輪。
เขา
兄上は
ราวกับเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ
天下人として生まれてきたようなお人だった。
มีโชคชะตาดินแดนและความเข้าใจในจิตใจของผู้คน
それがしはただそんな兄上に従っていればよかった。
สิ่งที่ข้าต้องทำ ก็แค่เชื่อฟังเขาเท่านั้น
そうすれば
ข้าก็อยาก
兄上も天下の一部になれただろう。
เอ่อข้าก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่เขาสร้างขึ้น
だがそれがしは
แต่ข้าไม่อาจจะปรารถนาเช่นนั้นได้
流されるまま生きたくはなかった。自分の思い描く天下を作りたかっ
ข้าต้องการที่จะสร้างแผ่นดินเป็นของข้าเอง
た。たとえ裏切り者や
แม้ข้าจะถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏ
妻や家臣を不幸にした者と
หรือผู้นำที่นำพาหายนะมาสู่ภรรยาและเหล่าทหารก็ตาม
そしられても。長政様のことを誰にもそしらせやしません。
ไม่มีผู้ใดกล่าวหาท่านเช่นนั้นหรอก ท่านนากามะสะ
あなたは俺に生きろと言ってくれた。
ท่านเคยบอกให้ข้ามีชีวิตอยู่
これからも俺の力が必要だと言ってくれた。
เอ่อท่านบอกว่าท่านต้องการพลังของข้า
ああ、まだ夢は終わっていないさ。
ใช่แล้วความฝันของเรายังไม่จบสิ้น โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่พหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย